พระเจ้าทุตถคามณีอภัยนั้นทรงแพ้ในการรบแล้วเสด็จหนีไปสู่ดงแห่งหนึ่ง เมื่อความหิวเบียดเบียนอยู่ ก็ตรัสกับติสสะอำมาตย์ว่าพี่ติสสะ ความหิวเบียดเบียนเราเหลือเกิน เราจะทำอย่างไรพระเจ้าทุตถคามณีอภัยแพ้สงครามและเมื่อแพ้สงครามแล้วก็หนี หนีไปกับ ติสสะอำมาตย์สองคนเท่านั้นเอง แล้วเมื่อหนีเข้าป่าไปแล้วทีนี้หิว ก็เลยถาม ท่านติสสะว่าหิวแล้วทำยังไงติสสะอำมาตย์จึงกล่าวว่าข้าแต่สมมุติเทพเข้าสู่แท่งดุจทองก้อนหนึ่งมีอยู่ราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจงนำมาเถิดดังนี้เมื่อตรัสถามแล้วติสสะก็มีข้าวสุกแห้งก้อนหนึ่งคงจะเป็นข้าวตังนะออกสงครามก็เป็นอย่างนั้นแหละนเมื่อมีแล้วพระราชาก็ สั่งว่าให้เอาออกมา อำมาตย์นั้นนำออกมาวางไว้ข้างหน้าของพระราชาพระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้วตรัสว่าท่านจงแบ่งเป็นสี่ส่วนเถิดมีสองคนนะครับรับสั่งให้แบ่งเป็นสี่ส่วนอำมาตย์นั้นทูลถามว่าพวกเรามีเพียงสามคนเท่านั้นเพราะเหตุไรสมมุติเทพจึงให้แบ่งเป็นสี่ส่วนอำมาตย์ก็ทูลว่าพวกเรามีเพียงสามคนรวมทั้งม้าด้วยแล้วให้แบ่งเป็นสี่ส่วน พระราชาตรัสว่าพี่ติสสะ จำเดิมแต่การใดมาอาหารอันเราไม่ได้ถวายแก่พระผู้เป็นเจ้าก่อนแล้ว ไม่เคยบริโภคเลยแม้ในวันนี้เมื่อเรายังไม่ได้ถวายแล้วก็จะไม่บริโภคดังนี้นี่คือชีวิตประจำวันของพระราชาเวลาจะเสวยแล้วก็ต้องถวายนะครับถวายแก่ พระคุณเจ้าก่อนแล้วถึงจะบริโภคถ้ายังไม่ถวายแล้วก็จะไม่บริโภคท่านทั้งหลายเคยทำอย่างนี้ไหมบางคนทำนะครับยังไงยังไงก็จะต้องถวายทานก่อนแล้วถึงจะบริโภคถ้ายังไม่ถวายเราก็ยังไม่บริโภคณเมื่อพระราชาทำเป็น ชีวิตประจำวันอย่างนี้แล้วพระราชาก็บอกว่าวันนี้ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้ได้ถวายทานก่อนแล้วถึงจะได้บริโภคเมื่ออำมาตย์ได้แบ่งข้าวออกเป็นสี่ส่วนแล้ว พระราชาตรัสว่าท่านจงประกาศการเถิดอำมาตย์ทูลถามว่าสมมุติเทพเราจะได้พระผู้เป็นเจ้าแต่ที่ไหนในป่าอย่างนี้ในป่าอย่างนี้จะไปหาพระที่ไหนเพราะฉะนั้นพระราชารับสั่งให้ ติสสะอำมาตย์นะประกาศการ จะไปประกาศที่ไหนนะเมื่ออยู่ในป่าอย่างนี้ พระราชาตรัสว่าข้อนี้ไม่ใช่เป็นภาระของท่าน ถ้าศรัทธาของเรามีอยู่เราจะได้พระผู้เป็นเจ้า ท่านอันเราอนุญาตแล้วจงประกาศการเถิดดังนี้ พระราชาจึงตรัสว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของท่านนะครับนะเมื่อเราสั่งให้ประกาศก็ประกาศไปก็แล้วกันส่วนพระจะได้ที่ไหนไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะต้องรู้อำมาตย์นั้นได้ประกาศการสามครั้งว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ การนี้เป็นการแห่งอาหาร ข้าแต่ท่านผู้เจริญการนี้เป็นการแห่งอาหารดังนี้ ครั้งนั้นพระมหาติสสเถระ ฟังเสียงนั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์จึงใคร่ครวญว่า เสียงนี้ มีณที่ไหนทราบแล้วคิดว่าวันนี้เราควรทำการสงเคราะห์พระราชาจึงเหาะมายืนอยู่ข้างหน้าพระราชาพระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้ว ทรงมีจิตเลื่อมใสจึงตรัสว่าพี่ติสสะท่านจงดูเถิด เพราะฉะนั้นนะเมื่อติสสะอำมาตย์ได้ประกาศการแล้วก็มีพระเถระเหาะมายืนอยู่ตรงหน้าดีใจไหมครับนะครับอยู่ในการอย่างนี้พอประกาศแล้วก็พระเถระเหาะมายืนอยู่ตรงหน้าก็เลยรับสั่งให้ ติสสะอำมาตย์ดูซิเนี่ยครับพระเถระมาแล้ว ครั้นแล้วทรงไหว้พระเถระแล้วตรัสตรัสว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญท่านจงให้บาตรเถิด พระเถระนำบาตรออกมาแล้วพระราชาทรงใส่ส่วนของพระราชา ใส่ส่วนของพระเถระและส่วนของตนลงในบาตรทรงไหว้แล้วตรัสว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชื่อว่าการสิ้นไปแห่งอาหารจงอย่ามีในการลายลายเลยดังนี้ เมื่อพระเถระมาแล้วก็ขอบาตรแล้วก็ใส่ ใส่ส่วนของพระเถระด้วยใส่ส่วนของตนด้วย ก้อนข้าวนั้นแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับส่วนของพระเถระที่จะเอามาใส่บาตรส่วนหนึ่งแล้วก็ของตนเองก็ใส่ก็เลยใส่ไปสองส่วน ถ้ามีโอกาสใส่บาตรอย่างนี้เป็นไงครับดีใจแน่ๆเลยบุญครั้งนั้นมีกำลังแน่ๆแม้ติสสะอำมาตย์ก็กล่าวว่าเมื่อเราเห็นพระลูกเจ้าถวายข้าวแล้วเราไม่อาจเพื่อจะบริโภคแล้วเกลี่ยส่วนของตนลงในบาตร และเมื่อพระราชาใส่ส่วนของตนลงไปด้วยใส่ของส่วนของพระเถระด้วยอำมาตย์บริโภคลงไหมถ้าพระราชาหิวแล้วก็อำมาตย์จะบริโภคคงจะบริโภคไม่ลงด้วยเหตุนี้ก็เลยเห็นพระราชาใส่ก็เลยใส่ลงไปเหมือนกันแม้ม้าก็คิดว่าการที่เราให้ส่วนของตนแก่พระเถระย่อมควรพระราชาแลดูมาแล้วทรงทราบว่า มานี้หวังการใส่ส่วนของตนลงในบาตรจึงได้ใส่ส่วนนั้นลงในบาตรไหว้แล้ว ส่งพระเถระไป ตกลงใส่กันหมดทั้งก้อนสี่ส่วน ของพระเถระก็ใส่ของพระราชาก็ใส่อำมาตย์ก็ใส่แล้วม้าพระราชาก็ใส่แทนให้การทำอย่างนี้แล้วก็เป็นบุญมีกำลังแน่ๆนะครับนี่คือเรื่องของพระหุลกรรม ในการต่อมาพระราชาได้สร้างพระเจดีย์อันประกอบด้วยห้องหนึ่งร้อยยี่สิบห้อง เมื่อพระเจดีย์ยังไม่เสร็จสมัยแห่งกาลกิริยาก็มาถึงต่อไปก็ยังทำบุญอีกนะครับทำบุญคือสร้างพระเจดีย์องค์หนึ่งต่อไป พระราชาให้นำคัมภีร์บุญมาสวดครั้นนั้นถูกผู้สวดคัมภีร์กล่าวว่าพระราชาผู้ปราชัยในการรบเสด็จเข้าสู่ป่าทำก้อนข้าวก้อนหนึ่งออกเป็นสี่ส่วน แล้วถวายแก่พระมหาติสสะเถระดังนี้พระราชาทรงทำกาลกิริยาแล้วบังเกิดในภพดุสิต นี่เป็นเรื่องพหุลกรรม นะครับตอนที่สร้างพระเจดีย์ยังไม่เสร็จ ก็ ถึงแก่การตาย ตอนที่ใกล้ๆจะตายก็ให้คนเอานำเอาคัมภีร์บุญมาสวด ก็แสดงว่าพระราชานี้เวลาทำบุญนะจดเอาไว้ทำบุญที่ไหนก็จดเอาไว้ทำบุญที่ไหนก็จดเอาไว้แล้วตอนที่ใกล้ๆจะตายให้คนนำมาอ่าน ตอนที่ใกล้ๆจะนะใกล้ๆจะตายนั้นก็เลยเอาคัมภีร์บุญมาอ่านพออ่านถึงตรงนี้นะครับเกิดประทับใจก็ตายตายแล้วก็ไปเกิดใน สวรรค์ภพดุสิตนี่คือพหุลกรรมกรรมที่มีมากอย่างนี้คือพหุลกรรมเพราะฉะนั้นตอนที่มหาอมาตย์ประกาศการแล้วพระเถระเหาะมายืนต่อหน้าช่วงนั้นดีใจแน่ๆนะครับท่านทั้งหลายถ้าเจออย่างนี้แล้วก็คงจะดีใจแน่แต่ว่าท่านทั้งหลายจะมีศรัทธาถึงขนาดนั้นหรือเปล่าตอนที่แพ้สงครามแล้วหิวนะก้อนข้าวก้อนนั้นน่ะคนเดียวจะอิ่มหรือเปล่าแต่นี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วน นะครับท่านสามารถจะแบ่งได้ไหม ถ้าแบ่งได้แล้วประกาศแล้วพระเถระมายืนอยู่อย่างนี้แล้วสามารถใส่บาตรได้อย่างนี้มีกำลังแน่ๆเลยนะครับมีกำลังแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าใส่บาตรในครั้งนั้นนะตลอดชาตินะไม่ลืมแน่ๆถึงจะจดหรือไม่จดคิดว่าไม่ลืมโอกาสอย่างนี้คงไม่มีไม่มากใช่ไหมครับงั้นถ้ามีโอกาสใส่บาตรอย่างนี้แล้วก็ตลอดชาติไม่ลืม อย่างนี้จึงเป็นพหุลกรรมตายแล้วไปเกิดในดุสิตอันนี้ท่านทั้งหลายถ้าศึกษาแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้นะ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งทำบุญที่ที่ไหนเท่าไหร่ก็จดเอาไว้จดเอาไว้แล้วตอนที่ใกล้ๆจะตายให้คนนำมาอ่านแล้วก็อาจจะเป็นอาสนกรรมได้นะครับเป็นอาสนกรรมได้